ครับสวัสดีครับวันนี้ผมโอชนะจนนะครับ มาพบปะพูดคุยกับพี่ๆสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็นำเอาวัตถุมงคลของ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ ซึ่ง ก็มีประมาณ3รุ่นนะครับมาให้ชมนะครับเหรียญแรกเนี่ยเป็น วัตถุมงคลรุ่นเฮงชนะจนนะครับของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ รุ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นมีการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนในกลุ่มของศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่พระมหาศิลาสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะเนื่องด้วยการจัดสร้างที่มีจำนวน ค่อนข้างน้อยนะครับ เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ มีความคล้ายคลึงกันกับเหรียญชนะจนของหลวง พ่อรวยวัดตะโกนะครับ การออกแบบเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากนะครับ เป็นเหรียญสวยอีกเหรียญหนึ่งนะครับ การจัดสร้างและก็การ ลงยานะครับ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแดงนะครับ การลงยาเนี่ยลงปราณีตมากนะครับ จะสังเกตได้ว่าการลงยาของเขาเนี่ย นะครับ ไม่มีการเลยเส้นนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีแล้วก็ละเอียดสุดๆเลย นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่ายาที่ลงเนี่ยไม่มีการทับตัวอักษรเลยนะครับ ถือว่านะครับฝีมือช่างที่ทำเนี่ยมีความปราณีตมากๆนะครับ การแกะนะครับแกะเป็นลักษณะของใบหน้าของหลวงปู่ซึ่งมีความสมจริงนะครับ บริเวณสังฆาฏิหลวงปู่เนี่ย ต่อคำว่าแจกนะครับ บริเวณไหล่ขององค์หลวงปู่นะครับ ด้านขวาของหลวงปู่เนี่ย มีต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ด run number นะครับ บริเวณรอบเหรียญนะครับลงว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่สำคัญนะครับไปชมที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะเห็นชัดนะครับสำหรับผิวของเนื้ออัลปาก้านะครับ หากนะครับเอียงเหรียญนะครับตะแคงเหรียญเนี่ยจะเห็น เส้นสายฝนนะครับ ลากตรงจากด้านบนลงมาด้านล่างเนี่ยชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ พระคาถาที่ลงด้านหลังเนี่ยครับลงพระคาถาไว้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ทั่วเหรียญเลยนะครับ เป็นอักขระยันต์ชุดเดียวกันที่ลงหลังเหรียญชนะจนของหลวงพ่อรวยนะครับ บริเวณรอบนอกเนี่ยเป็นพระคาถาที่มีความสำคัญก็คือ มีการใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับ ซึ่ง พระคาถาบทนี้เนี่ยครับเรียกว่าอิติปิโส เรียนเตี้ยนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามงกุฎพระพุทธเจ้า ในประวัติศาสตร์เนี่ย ในประวัติตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเคยมอบนะครับพระคาถาบทนี้เนี่ยให้ เสด็จพ่อร.5นะครับในครั้งที่ท่านเนี่ยเสด็จไปประพาสยุโรปนะครับ ซึ่งก็เกิดเรื่องราวแล้วก็อภินิหารนะครับที่ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือท่านเนี่ยเคยใช้พระคาถาบทนี้เนี่ย เสกหญ้าให้ม้านะครับม้าพยศกินนะครับจนม้าเนี่ยเชื่องจนท่านเนี่ยสามารถขึ้นขี่ได้อย่างง่ายดายเลย นะครับจนเป็นที่สงสัยแล้วก็เป็นที่น่าชงนมากๆนะครับเป็นที่น่าแปลกใจ แก่ฝรั่งเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนองค์พระคาถานะครับก็จะลงไว้ว่าอิติปิโสวิเสเสอินะครับอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับ ด้านรอบนอกนะครับจะลงด้วยพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับส่วนด้านบนมีอุณาโลมแล้วก็มีตัวอุนะครับ กำกับด้วยพระคาถานะมะพะทะนะครับพระคาถาธาตุทั้งสี่ นะครับรองลงมานะครับ เป็นพระคาถาอีก3ตัวนะครับ มีคำว่าอรหัง ตรงกลางนะครับสำคัญและก็พิเศษนะครับเป็น บางท่านก็เรียกว่ายันพุทธซ้อนบางคนก็เรียกว่ายันนโมพุทธายะนะครับบางคนก็เรียกว่ายัน พระเจ้าอมโลกนะครับซึ่งเป็นการแปลงเอาพระคาถานโมพุทธายะนะครับมาเป็นยัน นะครับซึ่งถือว่าเป็นยัน ครูของหลวงพ่อรวยวัดตะโกเลยก็ว่าได้เพราะว่าท่านเนี่ยนิยมลง ยันนี้เนี่ยครับลงในวัตถุมงคลของท่านเนี่ยแทบทุกรุ่นเลย นะครับ บริเวณด้านซ้ายนะครับลงไว้ว่ามะอะอุเป็นพระคาถาหัวใจของพระไตรปิฎก หรือแก้ว3ประการนะครับ ด้านขวานะครับลงอิสวาสุเป็นพระคาถาหัวใจของพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับ ลองลงมานะครับเป็นยันอีกหนึ่งชุดนะครับลงนะโมพุทธายะแล้วก็มีอุณาโลมทั้ง4ทิศนะครับ เป็นคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์แล้วก็กำกับด้วยหัวใจของพระฉิมพีหรือว่า หัวใจของพระศรีวลีนั่นก็คือนาชาลีตินะครับ ซึ่งพระคาถาบทนี้จะเด่นทางด้านเรียกลาภเรียกทรัพย์นะครับ ลองลงมานะครับเป็นชื่อรุ่นนะครับลงไว้ว่าเฮงชนะจนแล้วก็มีสัญลักษณ์รูปไก่ นะครับที่แปลกแล้วก็สำคัญก็คือทั้งหลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงปู่พระมหาศิลานะครับนิยม ใช้ไก่เป็นสัญลักษณ์ลงในวัตถุมงคลนะครับเนื่องจากว่าท่านเกิดในปีละกาแล้วก็แทนด้วยความหมาย ไก่เนี่ยเป็นสัตว์ที่ ขยันทำมาหากินนะครับ เลี้ยงชีพเก่งยังชีพเก่งนะครับ ท่านก็เลยนิยมนำมาลงไว้ในหลังวัตถุมงคล ถัดมาเนี่ยเป็นปีพศในการจัดสร้างนะครับซึ่งจัดสร้างในปี64นะครับ เป็นเหรียญที่ราคาไม่แพงนะครับแต่ดูลักษณะงานนะครับการจัดสร้างแล้วก็ ฝีมือของช่าง สวยคุ้มเกินราคามากๆนะครับ แล้วก็ยิ่งได้รับการปลุกเสกจากองค์หลวงปู่พระมหาศิลาแล้วเนี่ย นะครับ พุทธคุณนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับสามารถอาราธนาขึ้นคอได้อย่างสนิทใจ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ นะครับจบด้วยวิดีโอนะครับภาพ เหรียญเฮงชนะจนของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ สวยๆเหรียญนี้นะครับ